สวัสดีค่ะ นักเรียนนักศึกษาระดับชั้นปวช ปีที่ 2 นะคะคาบนี้ก็จะเป็นวิชาอินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจนะคะ ในส่วนของวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่ 10 พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ โดยในหน่วยที่ 10 เราจะแบ่งเรียนออกเป็น 2 ครั้งนะคะ ก็คือสัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้านะคะ จะแบ่งเนื้อหาออกเป็น 2 ครั้งนะคะ โดยในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนในส่วนของหมวดที่1นะคะ ความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ในส่วนของหมวดที่ 1 นี้เราจะข้ามในส่วนของมาตราที่1ถึง4นะคะ เราจะมาเริ่มเรียนในส่วนของมาตราที่5นะคะ มาตราที่ 5 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบ ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงเฉพาะ และมาตรการนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 6 ผู้ใดล่วงรู้มาตรการป้องกันการเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ที่ผู้อื่นจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะ ถ้านำมาตรการดังกล่าวไปเปิดเผยโดยมิชอบ ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ มาตรา 7 ผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีมาตรการป้องกันการเข้าถึงโดยเฉพาะ และมาตรการนั้นมิได้มีไว้สำหรับตน ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 8 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบ ซึ่งวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์เพื่อดักรับไว้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ที่อยู่ระหว่างการส่งในระบบคอมพิวเตอร์และข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นมิได้มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ หรือเพื่อให้บุคคลทั่วไปใช้ประโยชน์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 9 ผู้ใดทำให้เสียหาย ทำลาย แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือเพิ่มเติมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น โดยมิชอบต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา 10 ผู้ใดกระทำด้วยประการใดโดยมิชอบ เพื่อให้การทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นถูกชะงับ ชะลอขัดขวาง หรือรบกวนจนไม่สามารถทำงานตามปกติได้ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ มาตรา 11 ผู้ใดส่งข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แก่บุคคลอื่นโดยปกปิดหรือปลอมแปลงแหล่งที่มาของการส่งข้อมูลดังกล่าวอันเป็นการรบกวนการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยปกติสุข ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 100,000 บาท มาตรา 12 ถ้าการกระทำความผิดตามมาตรา 9 หรือมาตรา 10 วงเล็บ 1 นะคะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชนไม่ว่าความเสียหายนั้นจะเกิดขึ้นในทันทีหรือภายหลังและไม่ว่าจะเกิดขึ้นพร้อมกันหรือไม่นะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะคะ วงเล็บ 2 เป็นการกระทำโดยการประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศความปลอดภัยสาธารณะความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศ หรือการบริการสาธารณะหรือเป็นการกระทำต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือระบบคอมพิวเตอร์ที่มีไว้เพื่อประโยชน์สาธารณะ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 5 ปีและปรับตั้งแต่ 60,000 บาทถึง 300,000 บาทถ้าการกระทำความผิดตามวงเล็บ 2 เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีถึง 20 ปีนะคะ มาตราที่ 13 ผู้ใดจำหน่ายหรือเผยแพร่ชุดคำสั่งที่จัดทำขึ้นโดยเฉพาะเพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการกระทำความผิดตามมาตรา 5 มาตรา 6 มาตรา 7 มาตรา 8 มาตรา 9 มาตรา 10 และมาตรา 11 นะคะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ มาตราที่ 14 ผู้ใดกระทำความผิดที่ระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะโทษที่ระบุไว้ก็จะมีดังนี้นะคะ ข้อ 1 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนนะคะ ข้อ 2 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อความมั่นคงของประเทศหรือก่อให้เกิดความตื่นตระหนกแก่ประชาชน ข้อ 3 นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรหรือความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามประมวลกฎหมายอาญา 4. นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอื่นใดที่มีลักษณะอันลามกและข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ 5. เผยแพร่หรือส่งต่อซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยรู้อยู่แล้วว่าเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์ตามมาตรา 1 มาตรา 2 มาตรา 3 และมาตรา 4 ต่อไปมาตราที่ 15 ผู้ให้บริการผู้ใดจงใจสนับสนุนหรือยินยอมให้มีการกระทำความผิดตามมาตราที่ 14 ในระบบคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในความควบคุมของตนต้องระวังโทษเช่นเดียวกับผู้กระทำความผิดตามมาตราที่ 14 นะคะ มาตรา 16 ผู้ใดนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ที่ประชาชนทั่วไปอาจเข้าถึงได้ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่ปรากฏเป็นภาพของผู้อื่นและภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างขึ้นตัดต่อเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าวิธีการอื่นใดทั้งนี้โดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียหายชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังหรือว่าได้รับความอับอายจะต้องโทษระวังจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ ถ้าการกระทำตามวรรคหนึ่งเป็นการนำข้อมูลคอมพิวเตอร์โดยสุจริตผู้ใดไม่มีความผิด หรือว่าความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้ถ้าผู้เสียหายในความผิดตามวรรคหนึ่งตายเสียก่อนร้องทุกข์ให้บิดามารดาหรือว่าคู่สมรสหรือว่าบุตรของผู้เสียหายร้องทุกข์ได้และให้ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะคะ มาตราที่ 17 นะคะผู้ใดกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้นอกราชอาณาจักร และ วงเล็บที่1นะคะผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนไทยและรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษนะคะหรือข้อ2นะคะผู้กระทำความผิดนั้นเป็นคนต่างด้าวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหาย และผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษจะต้องรับโทษภายในราชอาณาจักรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หมวดที่1นะคะหมวดที่1ก็จะมีข้อมูลแค่นี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนต่อในบทนี้นะคะสำหรับวันนี้เนื้อหาก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ